I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ @MeloTopUp อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV ID โหดตัวเยอะสกินแน่น นี่เลยครับเพจ King RoV Store เพจรับซื้อขาย ID เกมออนไลน์ราคาถูกเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ช่องเรารับประกันได้เลย มี ID เกม RoV ให้เลือกมากมาย ราคาถูกเริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ Dirak กันนะครับทุกคนกับสกินที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นสกินแจกฟรีด้วยนะครับ Infinity CEO d i l a c นะครับผมมองว่าเป็นสกินที่ค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะครับ แล้วผมก็ จะมาสอนการเล่น Dirak ใน patch ล่าสุดไปในตัวด้วยเลยแล้วกันนะครับ และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผมสำหรับเซตไอเทมเนี่ยหลายๆคนอาจจะถามว่าถ้าเกิดเราต้องออกตัดเลือดเนี่ยเราจะเอาอะไรออกก็คือเอาคาถาดูดเลือดออกนะครับแล้วก็ออกเป็นตัดเลือดแทนนะครับส่วนไอเทมเจาะเกราะนะครับ Evil Secret ที่ผมออกมาเนี่ยกับ Staff of Nu เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังสงสัยอยู่นะครับแต่ว่าผมเคยอธิบายไว้แล้วนะครับในคลิปทูเลนนะครับว่า Evil Secret กับ Staff of Nu มันดียังไงนะครับ Evil Secret เนี่ยง่ายๆครับเอามาเจาะเกราะพวกที่ไม่มีทอย Carry Assassin Mage นะครับผมส่วน Staff of Nu เนี่ยเอามาเวลาเจอที่ฝั่งตรงข้ามออกทอยเยอะ Assassin ออกทอย Mage ออกทอย Carry ออกทอยแทงออกทอยก็ออก Staff of Nu มานะครับเพราะว่ามันจะเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเซตไอเทมเซตเนี่ยผมมองว่าโคตรโหดนะครับในช่วง late game เอาลงยากมากๆมีคาถาดูดเลือดเพิ่มเกราะยิงๆไปแล้วมันก็ได้ดูดเลือดได้เลือดคืนอีกใช่ปะมีตัวแข็งอีกนะครับผมแล้วบวกกับพลังแฝงที่ผมเอามีก็คือพลังแฝงโล่นะครับแล้วจะ Dirak จะเป็น mage อีกหนึ่งตัวที่ตายยากมากๆในช่วง late game เนี่ยจะโดนล้วงแล้วก็ไม่ค่อยจะตายนะครับแต่ต้นเกมเนี่ยจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว Dirak ในเซตนี้นะครับผมโอเคถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่กับ skin ใหม่ Dirak นะครับ Infinity CEO Dirak นะครับเป็น skin ที่ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็เฟี้ยวเลยนะครับสำหรับ skin ฟรีนะครับ skin นี้ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์นะครับผมว่ามันจะสวยแค่ไหนก่อนอื่นเลยเนี่ย boots เนี่ยผมจะขึ้นเป็น boots War Boots นะครับผมเอามา combo กับ ulti นะครับตอนเราเปิด ulti เราจะสร้างความเสียหายเป็นเวทนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีมันจะยิงรัวมากๆยิงบอลรัวๆ skill หนึ่งค่อนข้างสวยนะครับผม ใช้ได้เลยนะสำหรับ skin ฟรีผมมองว่าเอฟเฟกต์ skill นี้ค่อนข้างสวย มันคุ้มกว่าแบบเสียเงินอีกนะครับผมสำหรับ skin ฟรีนะดูดิเอฟเฟกต์ skill 2ก็สวยนะครับ โอเคโดน เราต้องออกก่อนนะครับผมเพราะว่าเวเลสเดินมาเติมด้วยเนาะ Dirak เนี่ยที่มันไม่ติด meta ใน meta เนี่ยเพราะว่า Dirak มันเป็น mage teamfight นะครับใน teamfight เนี่ย Dirak เป็น mage ที่เก่งมากๆแต่ว่าเกม gank เนี่ยคือแบบด้อยกว่า mage ตัวอื่นมากๆเลยนะครับผมเกม gank ไม่ค่อยดีนะครับผมเดินช้า skill เนี่ยก็ต้องมีกำแพงนะครับถึงจะทำ CC ได้แบบต่อเนื่องนะครับผม ก็ โหไม่โดนนะครับถ้าเกิดเขาเดินเนี่ยน่าจะโดนผมอัดกำแพงแล้วก็ต่อ combo ไปสักครึ่งหลอดนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสัญลักษณ์ skill 2เนี่ย skill 1จะ reset ทันทีนะครับถ้าเกิดผลักติดกำแพงเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ที่หัวนะครับแล้ว skill 1จะ reset ทันที จะปล่อยบอลเต็มที่ประมาณ4ลูกนะครับผมบอล skill 1นะ4ลูก5ลูกถ้าเกิดคนกดเร็วๆนะครับแต่ใช้งานได้จริงเนี่ยเต็มที่อ่ะ3ลูกนะครับผมที่ใช้งานใน map จริงๆทั่วไปได้เนี่ยเพราะว่ามันอาจจะโดนขัดก่อนโดนอะไรก่อนนะครับผม เขาเวทป่าเรานะครับผม ผมเห็นคิกซี่แล้วนะ โอ้โห roam เราเดินผิดทางหมดทุกคน โอ้แล้วผมเข้าเร็วด้วยโอ้โหแล้วผมโล่อะไรวะเนี่ยแต่ต้องยิงหมดทุกคนโอ้โหแต่ยิงได้ไม่นานต้อง ulti แล้วก็ต้องพีชีพไปนะครับจริงๆเนี่ยคือผมเข้าเร็วไปหน่อยแล้ว roam เราเดินผิดทางด้วยนะครับถ้าเกิด roam เดินเข้านำไปก่อนผมเนี่ยอาจจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับผมอันนี้ก็ใจร้อนเกินไปนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีนะครับช็อตนี้ก็คือผมพลาดผมเข้าเร็วไปหน่อยนะครับผม แต่ว่าก็แลกมาไม่ค่อยคุ้มนะครับเราเสีย3นะครับผมเขาได้ไป4นะ ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะขึ้นเป็นดาบสวายฮันเดอร์เลยนะครับผม เป็นดาบตีเร็วนะครับแล้วก็ตีความเสียหายเป็นเวทด้วยนะครับผม ก็เอามา combo กับ ulti อีกนะครับสายนี้ที่เป็นสาย ulti เลยนะครับ ผลักไปผลักไม่โดนโดนนะไปดิบอลไปดิ งัดมาแล้วยังไงต่อ โอ้โหมามีไอ้วัวมาขัดว่ะทุกคน ผมตามต่อไม่ได้นะ ก็ต้องปล่อยให้ลอยนวลโอ้คิวเรนมาเก็บงานนะครับผมค่อนข้างสวย เฮ้ยเกือบโดน ulti นะครับผมไม่เล่นละเพราะว่าเรามาเคลียร์คลิปกลางดีกว่านะครับผม Dirak นะครับมันเป็น mage ที่แป๊บหนึ่งนะครับผม ผลักเข้ามาอัดบอลเข้าไปอัดบอลเข้าไปอีกหนึ่งลูกนะครับก็เจ็บนะดูดิ skill มันแรงนะ skill มันแรงแต่แบบมันต้องโดน CC ต้องต่อ combo กับ skill 2นะครับผมถ้า skill 2ผลักอัดกำแพงได้เนี่ยโอ้โห คือ mage เนี่ยสามารถตายได้เลยนะครับผม mage carry assassin สามารถตายได้เลยนะ แต่แท้งเนี่ยก็ยังตายยากอยู่นะครับ เพราะว่าเลือดเขาเยอะเนาะ Dirak เนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยบทบาทมันก็คือแบบเหมือนเป็นตัวทำ CC ให้เพื่อนซะมากกว่านะครับ damage จะไม่ค่อยเวอร์นะครับ แต่ถ้าเข้าสู่ช่วงกลางเกม late game มาแล้วเนี่ย Dirak จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทำ damage ใน teamfight ได้ค่อนข้างสุดนะครับผม ถ้าเกิดมายืนให้ Dirak ยิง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 เรื่อยๆเนี่ยคือแบบตายหมดยกทีมได้เลยนะครับ ข้างล่างมี fight นะครับ เราก็เดินไปนะครับ แต่เบลดัมเดินลายผิดนะ แต่ไม่เป็นไร ผมผลักไปก่อนเลย ผมผลัก แล้วก็เปิด ulti ตี ตีเรเนซิตบัสโบ้งเข้าไปโหไม่ตายว่ะทุกคน เสียดายว่ะ หน่อยเดียวเองอ่ะ เอ้ย งัดได้สวนเลย โอเค ถือว่าทำดีนะครับผม เราได้เขามา2ตัวก็ถือว่าแก้ไป เรา score kill ตอนนี้ก็6-4นะครับผม score kill เรานำอยู่นะ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ assist ผม6นะครับ <laughs> assist ยับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ เราจะได้ kill จริงๆเนี่ยช่วงประมาณ late game นะครับ skill เราจะเริ่มแรง แต่ต้นเกมเนี่ย skill เรามันก็แรงแล้วนะ แต่แบบมันไม่ถึงขั้นแรงขนาดนั้นนะครับผม เป็นตัว CC ซะมากกว่านะครับ ช่วยเพื่อนตีไป อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราออกดาบ Zweihander มาเนี่ยคือ เราจะสามารถตีธรรมดาสู้กับแบบ เราจะสามารถตีธรรมดาได้ในบางครั้งนะครับ แต่ช็อตนี้ยังไงผลักเข้าไปอุ้ยเขา flicker ว่ะทุกคน คือเราจะตีธรรมดาก็แรงด้วยนะครับ เพราะว่ามันตีเป็นเวทนะครับ ไอ้ดาบ Zweihander เนี่ยค่อนข้างดีกับ Dirak นะ ก็ skill 2นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ใช้ยากนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ main Dirak แล้วก็ไม่ได้เซียนด้วยนะครับ ใช้ไม่ค่อยช่ำสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ คนที่เล่น Dirak เก่งๆเนี่ยโคตรน่ารำคาญนะครับ skill 2จะแบบว่าน่ารำคาญมากนะครับ ถ้าเกิดคนเป็น main นะ ผมรอผลัก เอาโดนงัดก่อนจบแล้วผลักได้อยู่นะครับ ulti ulti เราไม่ได้ยิงไอโตโร่ตัวนี้ ผมยิงรัวๆ เห็นปะเห็นปะคือมันจะยิงเร็วมากเลยนะ เห็นไหมเห็นไหม ulti ตึ้มเรียบร้อย คือ ulti ของ Dirak ตอนปล่อยออกไปเนี่ย มันจะคล้ายๆกับบอล skill หนึ่งเลย มันจะ damage เรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ผลักออกแค่นั้นเองนะครับผลักอัดกำแพง เอาบอลอัด ตายไหม บอลดำไล่ได้ป่ะไม่รู้ ได้นะครับผม สวยเลย โอเค ตีป้อมล่าง แต่เหมือนต้องช่วยเพื่อนก่อน ผลักไปหนึ่งที ผลักอีก ไม่ได้ ไม่ได้ ผมกะจะผลักอัดกำแพงนะ เฮ้ย ผลักไป เฮ้ยเขาโดดว่ะ ตีธรรมดาไป ตี ตี <laughs> เห็นปะเรามีดาบ Zweihander เราตีธรรมดาก็ค่อนข้างแรงนะ ตีดอกก็200-300อยู่นะครับผม ตอนนี้ damage ไม่ใช่ดิ พลังเวทยังน้อยนะ ถ้าพลังเวทเยอะๆเนี่ยตีแรงเลยนะครับผม เอ้ย ผมมัวแต่ดูของใจเย็นโยกไป โยกซ้ายโยกขวาแล้วก็หลบ แล้วก็หลบอีกหนึ่งที ผมก็ skill ไม่โดนเหมือนกัน แต่ผมก็เดินโยกอยู่นะครับผม โอเค ชิ้นต่อไปเราจะออกเป็น Evil Secret เลยนะครับ เราจะไม่ออกตัดเลือดนะครับผม เพราะว่า ผมต้องการ damage ที่จะมา burst นะครับสำหรับดีแลกเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ตัดเลือดก็ได้ เพราะว่าตัวมันเนี่ยใน late game เนี่ยมันค่อนข้างแรงนะครับ ผมจะเอาตัดเลือดในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวดูดเลือดหนักๆนะครับ อย่างเช่นลิปโป้คิวกอดฟอเรนติโนหรือเพน่านะครับที่ฮิวเลือดหนักๆนะครับ ผมถึงจะออกตัดเลือดนะ ใน rank ที่ผมเล่นส่วนมากเนี่ย mage อะไม่ออกตัดเลือดก็ไม่โดนด่านะครับผมเพราะว่า มันเลือกออกได้นะครับในช็อตนี้เรา skill ต่อไปคิวเรนเข้าไปเหงาอยู่คนเดียวนะครับ ซึ่งผมก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากแค่แบบยืนให้กำลังใจอยู่ห่างๆนะครับ เพนเข้ามาผมผลักอุ๊ยผมผลักผิดว่ะทุกคน ผมต้อง flicker หลบ ปล่อยไป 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 ต้องตัวแข็งโอเฟนมันเพนมันไม่พันผมว่ะ โอ้ลิ้นพันเรียบร้อย โหจังหวะนี้คือพลาดนะจริงๆต้องผลักกลับหลังนะครับ เพราะว่าเพนมันฟันหลัง แต่ว่าผมผลักไปข้างหน้านะครับสำหรับ skill 2โคตรพลาดเลย ผมตายไป2แล้วว่ะทุกคน assist 8 assist อย่างเยอะ ยิงไป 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 ตีธรรมดาก็แรงนะ ไม่ใช่ไม่แรงนะครับ skill มันจะแบบดูในเนี่ย มันถ้าเกิด damage ใน teamfight skill มันจะแรงนะ ไอบอล skill 1เนี่ยเหมือนจะเบา แต่ถ้ามาโดนกันเนี่ยก็คือแบบ เจ็บได้นะ เอ้าคลิกที่เดินอย่างนี้โดนนะผลักไป เอาไป ผมจัดให้ไป3ลูกติดนะครับผมเรียบร้อย ถอยก่อนนะครับผม เห็นปะถ้าเกิดผลักติดกำแพงเนี่ยมันก็จะปล่อยบอลได้รัวๆนะครับ skill 1มันจะ reset ทันที แล้ว damage มันจะเวอร์มากคิกซี่เมื่อกี้นี้เลือดเกือบเต็มนะครับประมาณ 80% ผมยังเอาตายนะครับ ใจเย็นๆเพื่อน โอเค อ๋อ skill 2อีกหนึ่งอย่างนะครับผมเราจะกดใส่กำแพงไปเลยก็ได้นะ เราเดินมารับ wave บนก่อนนะครับผม มันน่าจะมี fight นะครับผมตรง Dark Slayer เปิด ulti แล้วก็โดโตโร่ทูอีกแล้วขัดจังหวะอีกแล้ว ดู damage ดู damage มาดิ มาดิ มา ทำไม ต้อง flick ออกก่อนนะฮะ จังหวะนี้Genesis Blast เข้าไปหนึ่งทีล่วงนะครับ shutdown รวยเลยอย่างนี้รวยเลยผม ไอโตโร่นี่เดินเหงาๆล่วงแน่นอนนะครับ <laughs> บัตเตอร์ไฟคิวเลน ไม่ถึงนะครับผม ถ้าตามถึงนี่คือแจ่มเลย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ไอตัวนี้อะไรเนี่ย ไอตัวนี้ มันน่าจะโดดนะครับผมรอแถวนี้แหละ มันไม่มาว่ะทุกคน มันมาแล้ว อ้าวตายก่อนนะครับผม <laughs> เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเพนจะต้องกระโดดออกนะครับ เราก็รอรับเพนได้เลยนะครับผม อุ๊ยโอเค ให้เพื่อนรับไป ผลัก โดนเข้าไป เอาไปอีกหนึ่งลูก เอาไปอีกหนึ่งลูก คิวเรนตามไปปาดหลัง เวเลเข้ามานะครับ ก็ต่อเลือดไป skill ไกลๆไป skill หนึ่งเราค่อนข้าง cooldown เร็วนะครับโยนไปเลยมีปุ๊บโยนมีปุ๊บโยนนะครับผมผลักอัดเข้าไปเอาให้จุกเอาให้จุก skill 2เนี่ยเหมือนจะไม่แรงแต่แรงนะครับทำ damage ทีแบบถ้าผลักรัวๆเนี่ยถ้าผลัก อุกกาบาตโดนสักประมาณ 3-4 ลูกนี่ damage 2,000 ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดโดนพวก mage พวก carry อาจจะแรงมากเลยนะ ดูเหมือนจะเบา skill ดิแลกดูเหมือนจะเบาทุก skill แต่แรงทุก skill นะครับมันรัวเห็นปะ skill หนึ่งก็ แบบรัวมากๆอะ skill หนึ่งอะ มันเป็น mage อีกหนึ่งตัวที่มี damage DPS อะมันฆ่าแทงได้อะดีแลกอะ mage บางตัวอาจจะฆ่าแทงไม่ได้แต่ดีแลกฆ่าแทงได้ถ้ามายืนให้ดีแลกยิงรัวๆอะ ไอ้คิกซี่เปิด ulti น่ะเหมือนเปิดไล่นะดูเลือดคิกซี่ดูหายไปดิ 40% นะครับผม เจอผลักเข้าไปอะแค่ skill 2นะครับ <laughs> โคตรจะแรงนะตอนนี้ damage ผมแบบจัดจ้านในย่านนี้มากๆจัดจ้านในย่านนี้ ปล่อยไป ปล่อย skill หนึ่งแบบห่างๆอย่างห่วงรอจังหวะที่ต้องการ ulti นะครับ ผลัก skill 2ได้ก็ เอ้ยโดนนะโดนนะอย่างนี้โดนนะอย่างนี้โดนนะอย่างนี้โดนนะหมดนะหมดนะเอ้าตัวแข็งเหรอ ฉีดเข้าไป1ที 3,200 เน้นๆนะครับ3201นะครับเลขที่ออกเมื่อกี้นี้ <laughs> เจอ combo เดียวเมื่อกี้นี้คือลาวิวไม่ได้ไปไหนนะครับผมอยู่ตรงนั้นแล้วก็ตายตรงนั้นนะครับ มันแรงนะครับผมเหมือนจะไม่แรงแต่แรงนะ โอเคเราได้ตัวแข็งมาแล้วประกันภัยนะครับเราจะไม่โดนเพนลวงแล้วนะครับแต่ทำไมเขาไม่กลับบ้านอ๋อกลับแล้วนะครับผมกลับแล้วแล้วยังไงต่อ โอ้โหหนืดหนืดจังหนืดจริงๆถอยถอยเพื่อนถอยก่อนเพื่อนใจเย็นค่อยๆคุยกันถอยมา ถอยออกมาเบาถอยออกมาเบาด้ำคุง ถอยออกมา โอ้ ใจเย็นเพน โอ้โหมีงัดกลับมาดิ มาดิ วัดไปดิครับยิงยิงมา เฮ้ยใจเย็น เรายังมีตัวแข็งอยู่นะครับผมมาบเข้าให้หนึ่งที flicker เข้าไปอีกหนึ่งทียังไงมาดิมาดิรอดนะครับก็รอดนะก็ยังจะสวนอยู่นะครับผมแต่ไม่เอาแล้วนะครับพอละ โอ้ว่าจะไปรับ wave บนแต่ไม่ไปดีกว่าทุกคนเราจะโดนลาวิวนะครับ <laughs> ค่อนข้างรวยนะตอนนี้เงินเราแบบเงินหนึ่งเลยนะครับผม อู้ฟู่จัดจัด จังหวะนี้ โอเคเติมเลือดไม่เต็มนะครับรีบเดี๋ยวเราได้คาถาดูดเลือดมานี่เรานี่เหมือน ตายยากมากๆนะครับเปิด ulti ยิงเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งสู้เลยนะครับผมแล้วบวกกับพลังแฝงอีกนะครับพลังแฝงโล่เนี่ยคือถ้าโล่มันเด้งเนี่ยมันจะได้เวทแวมไพร์คืนมาด้วยนะครับผม มันจะได้ดูดเลือดเวทแวมไพร์จะทำให้เราดูดเลือดแรงนะครับ ไอโตโร่เจ็บนะเจ็บนะโตโร่มายืนอย่างนี้ก็เจ็บนะ ลาวิววิ่งเหรอ เวเลสนายยังไงหาจังหวะเอ้ยอย่างนี้สวยนะเราลุยได้เพื่อนไป บับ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 อยู่ปล่อยปล่อยเอาไหวเหรอไหวเหรอโตโร่ไหวเหรอเอาซอยนี้ซอยโดนหมดนะโดนหมดนะ เจ็บนะเรียบร้อยเอายังไงสิ ดันกลางสิเพื่อนรออะไร มาแล้วทุกคนผมมาแล้ววะผมมาแล้ววะ damage ผมมาแล้ว เห็นปะตัดเลือดไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ถ้าเรา damage แรงพอนะครับ แต่ อะไรเนี่ยเพน combo ชุดเดียวไม่ตายนะ ผมถึกนะครับผมมีเกาะนะ นี่ถ้าไม่ได้ออกคาถาดูดเลือด ก็ผมคิดว่าจะโดนเพน combo ชุดเดียวตายนะครับ ถ้าเกิดแล้วก็ไม่ได้เอาพลังแฝงโล่มาด้วยอ่ะเอาเป็นพลังแฝงเงินอ่ะ มาคาถาดูดเลือดมาแล้วนะครับผมโดนเพนชุดเดียวไม่ตายแล้วนะจังหวะนี้ ผลักเข้าไปดิ ผลักแล้วก็ปล่อยบอลต่อๆเข้าไปปล่อยบอลต่อๆเข้าไป แต่ถ้าแบบมัน late game จริงๆถ้ามันต้องใช้ตัดเลือดจริงๆก็ต้องขายนะครับผมแล้วใช้ตัดเลือดนะครับ ผมอาจจะต้องขายคาถาดูดเลือดแล้วเป็นตัดเลือดแทนนะครับแล้วก็อาจจะต้องขาย Evil Secret ทิ้งนะครับเป็น Staff of Null นะครับผมในช่วง late game นะ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีทอยเยอะๆนะครับแต่ถ้า carry mage assassin เขายังไม่ออกทอยผมก็ยังจะไม่ใช้ Staff of Null นะครับผม เฮ้ยได้นะได้นะ อัด Turnbuckle เข้าไปอัด Turnbuckle เข้าไป carry ยิงยิงยิงดูยิงดูยิงยิงรัวมากยิงรัวมากแล้วยิงโดนป้อมด้วยนะ กองเหรอกองเหรอขอหน่อยดิ ขอหน่อยโอ้โหอ่ะยิงโดนตัวเดียวยิงโดนแท้งนะครับ ไม่ดีละไม่ดีละดักไป stun ดัก stun ดักนะครับ ปล่อยไป ใจเย็นๆโตโร่ค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกัน ใจเย็นๆนะ แล้วก็ค่อยผลักนะครับนั่นแน่มันไม่โดนเพราะว่ามันปั่นอยู่นะครับแต่เจ็บแต่เจ็บนะครับโดนบอลผมแล้วก็โดน auto attack เข้าไปเอ้าเหลือแต่พ่อหนุ่มโตโร่เอาไปดิมา เอาไปเจ็บดูเลือดลดดูเลือดลดอ้าวขังด้วยนะครับผม เอาไปอีกหนึ่งทีขังเสร็จแล้วก็เอาไปอีกหนึ่งบอลเอาไปอีกหนึ่งชุดจะตายแล้วจะตายแล้วเห็นปะไม่ต้องใช้ตัดเลือดนะครับเพราะว่า damage เราค่อนข้างเวอร์นะครับผม ปากเข้ามาที่หัวผม <laughs> โคตรจะซวยแต่ยังไง เพื่อนจบไหมจบไม่จบจบดิต้องจบละต้องจบละเราปล่อยเรายังปล่อยอยู่ครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dirak สายอภิมหา damage ที่โคตรจะแรงนะครับผมถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไปเลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม